พิมรี่พายเข้าช่วยเหลือ เป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจรู้สึกหดหู่ใจเป็นอย่างมาก วันนี้เราจะมาชื่นชมเรื่องราวของสาวพิมรี่ที่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลายคนรู้จักกันดีสำหรับพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง ล่าสุดช่วยเหลือผู้ประสบเหตุไฟไหม้เมาน์เทนบีชลบุรีที่มีผู้จากไปกว่า สิบห้า ราย โดยสาวพิมได้แจ้งผ่านเพจว่าปกติพิมจะติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นประจำ ชอบอาสาซื้อโลงและดูแลจัดการค่าใช้จ่ายร่างไร้ญาติทุกสัปดาห์และสัปดาห์นี้ก็ทำไปแล้ว เมื่อเช้านึกอะไรไม่รู้ทักไปหาน้องเจ้าหน้าที่ถามว่าสัปดาห์นี้มีเคสไหม น้องตอบกลับมาว่ามี สิบสาม คน ขอความอนุเคราะห์นะคะ ได้ถามไปว่าใช่เหตุการณ์ไฟไหม้ผับไหม เจ้าหน้าที่ตอบว่าใช่ค่ะ ยอดนี้จากไปตอนที่ สิบห้า รายแล้วค่ะ แต่ส่งมาที่โรงพยาบาลตำรวจ สิบสาม ราย อีกสองรายได้จากไปอย่างสงบที่โรงพยาบาลเลยไม่ได้ส่งมาผ่าสาเหตุจากการจากไป ขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจให้ครอบครัวผู้จากไป ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตทุกครอบครัวด้วยนะคะ พอรู้ว่าได้มีโอกาสช่วยใจหาย นอนไม่หลับเลยลุกขึ้นมาขายของแต่เช้า ขอให้ญาติผู้จากไปและทุกท่านมีกำลังใจที่ดีขึ้นในเร็ววันค่ะ